แฟนละครชื่นชมสนั่นโซเชียล ลมพัดผ่านดาว โลเคชั่นฮีลใจ เข้ม ชวนตามรอยฟินโชว์ซีนสวยที่ “ปาย” เข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลพาตามรอยฉากสวยงามท่ามกลางธรรมชาติที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังแฟนละคร ลมพัดผ่านดาว แห่ชื่นชมสนั่นโซเชียลและฟินไปกับการแสดงของพระนาง ถ่ายทอดซีนกุ๊กกิ๊กโรแมนติกฮีลใจสุดๆช่วงนี้แฟนๆช่อง 7HD ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าภาพและสตอรี่ในละคร ลมพัดผ่านดาว เดินเรื่องสนุกสุขใจสร้างรอยยิ้ม เพราะนอกจากจะฮือฮากับการปรากฏตัวของหนุ่มสุดฮอตนิว สุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ในบททศพล รุ่นน้องคนสนิทของทรงวัฒน์ที่รับบทโดยติ๊กเจษฎาพรผลดีแล้วนั้นอีกหนึ่งฉากสำคัญ ที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ คงหนีไม่พ้นซีนกุ๊กกิ๊กโรแมนติกของอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ กับเข้มหัสวีร์ที่ค่าย Dreamers Society Creation ของติ๊กยกกองถ่ายไปเก็บซีนสวยๆ ท่ามกลางธรรมชาติภูเขาสวยน้ำใสแสงแดดรำไรต้นไม้เขียวขจีถึงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่แฟนละครหลายคนบอกว่าดูแล้วรู้สึกสดชื่นอิ่มเอมใจสุดๆงานนี้เลยขอประมวลซีนธรรมชาติสวยๆของเมืองปายพร้อมข้อความจากเข้มมาฝากแฟนๆ ในเรื่องนี้จะมีซีนเกี่ยวกับที่ปายและโฮมสเตย์ครับ ด้วยอะไรต่างๆในเรื่องที่มันมีอยู่ในสถานที่จริงเพื่อความสมจริง ทีมงานเลยเดินทางไปถ่ายทำที่โน่นเลยครับ โลเคชั่นที่นั่นสวยมากๆได้เห็นวัฒนธรรม และอาหารการกินของพี่น้องชาวไทยใหญ่ชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ที่โน่นได้อยู่กับวัฒนธรรมของพวกเขา ถือเป็นประสบการณ์แปลกใหม่แปลกตาผมมากหลังจากที่ทุกคนได้ดูละครแล้ว ผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปสัมผัสไปตามรอยกันดูครับว่าที่เราไปในละครคือที่ไหนบ้าง มันสวยมากจริงๆแล้วจะรู้ว่าประเทศไทยยังมีอีกหลายที่ที่เราอาจยังไม่รู้จักครับติดตามชมละคร ลมพัดผ่านดาว ทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 7HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CH7HD Facebook IG TikTok X YouTube และ CH7HD Drama Society Facebook IG TikTok และเว็บไซต์ www.ch7.com